สวัสดีจ้าหลังจากกลับมาจากที่ทำงานนะจ๊ะวันนี้นะจะมาห่อฝรั่งกันฝรั่งกิมจูกำลังเป็นลูกเล็กๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นี่นะคะต้นฝรั่งกิมจูค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาห่อฝรั่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ลูกจะเยอะไหมลูกฝรั่งนะนี่อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยห่อได้นะคะไอ้แปรงที่ถือมาเนี่ยเอาไว้สำหรับอ่า แปรงแมลงหรือว่าพวกเชื้อราเชื้อราพวกเพลี้ยพวกนี้นะคะก่อนที่เราจะห่อนะห่อฝรั่งนะคะเราจะแปรงออกเราจะมาดูวิธีการห่อกันนะคะ ไปจ้ะไปต้นฝรั่งกัน แดดตอนเย็นๆไม่ร้อนนะคะมามามาดูฝรั่งกันนะคะ ว่าจะมีลูกเยอะไหมนี่ต้นฝรั่งกิมจูของเรา ปลูกมาได้สองปีแล้วนะคะ วิธีการนะคะเราก็จะแปลงลูกแบบนี้นะ เพื่อ อ พวกเชื้อราเชื้อเชื้อราแมลงจะได้ออกไปแล้วก็ค่อยห่อนะแบบนี้นะคะนี่ค่ะ
มั่วพูดมั่วเพี้ย
วิธีการทำพวกเพี้ย ก็แปรงสีฟันนี่แหละค่ะที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยมาแปรงเสร็จแล้วเราก็จะเอาถุง
ไม่ทำแรง
ถุงหิ้วเรานี่แหละ ห่อลูกฝรั่ง วิธีการห่อก็ง่ายๆค่ะ มัดแบบนี้นะคะ นะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะได้แล้ว เราก็จะตัดหรือว่าฉีกนะให้มันมี เมื่อเพื่อเวลาฝนตกมาก็จะได้ไม่ น้ำเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะ การห่อฝรั่งนะคะลูกฝรั่งที่จะนำมาห่อนะก็จะประมาณเท่าเหรียญสิบนะคะประมาณเท่าเหรียญสิบนะที่จะห่อนะ ในการห่อก็ไม่ยากนะคะ
มั่วเถอะ
พอเราห่อ พอเราห่อพลาสติกนี้เสร็จเออห่อถุงเสร็จแล้วเราก็จะเอากระดาษนะ กระดาษมาห่อลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ย นี่นะคะอันนี้ที่ห่อผักไปแล้วนะเนี่ย เพื่อไม่ให้ฝรั่งของเราเนี่ยโดนแสงแดด
มานี่มานี่
นะคะ ลูกนี้ก็ได้นะคะลูกใหญ่อันนี้เท่าเหรียญสิบเลย
มีเพี้ยอยู่นี่
ถ้ามันมีเพี้ยเราก็ใช้แปรงนะคะแปรงออก เดี๋ยวค่อยห่อ
แปรงทำความสะอาด
แปรงเพื่อทำความสะอาดนะ
หัวกับตูด
หัวกับตูดมันนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยเอาถุงพลาสติก ห่ออีกทีนึง ฝรั่งนี้เป็นฝรั่งกิมจู เป็นฝรั่งกิมจูไร้เมล็ดนะคะ
ถ้าให้ดีก็อีกรอบนึงมันแน่น แต่เราแต่ระวังข้อมันหลุด
มัดให้แน่นนะคะมัดให้แน่น
ให้ดี
พอเราห่อแบบนี้แล้วเสร็จแล้วเราค่อยเอากระดาษมาหุ้มอีกทีหนึ่ง ต้นนี้ ฝรั่งฝรั่งของเรานะคะ ฝรั่งกิมจู ต้นเล็กๆนะแต่มีลูกเยอะนี่ต้นนี้ดกมากเลยนะ กิ่งหนึ่งนี่มี สองลูก
ต้องปัดให้ดีเวลาปัดต้องระวังนี่มันหัก ไอ้ขาวๆอยู่ตูดนี่ไม่ ต้องปัดก่อน
ตัดเสร็จแล้วก็ห่อด้วยถุงพลาสติก อันนี้ นี่ลูกประมาณนี้ห่อได้แล้วนะคะมันจะมีเห็นไหมมีเพี้ย เพี้ยสีขาวๆ
แล้วก็เนี่ยขาวๆนี่ ให้ดี โอ้แป๊บเดียวเนี่ยไอ้ตอนเอาเพี้ยออกเนี่ย
นี่เพี้ย
เนี่ยเดี๋ยวทำให้ขีดออกแบบนี้
เพลี้ยขาวๆอย่างนี้ เพราะว่าฝรั่งเราปลูกเนี่ยปลอดสารนะไม่ใช่สารเคมีเลยนะคะ
มีเพี้ยต้องเอาออกให้ดีนะ เพราะนั้น เวลานั้นลูกมันลาย
เพลี้ยฝรั่ง
สิ่งนี้ถ้า เนาะนี่นะ
นี่คือการห่อนะคะ มัด มัดแค่นี้นะ มัดสักสองรอบก็ได้นะคะ เพื่อให้มัน
มีสามรอบบน
แน่น แล้วเราก็จะเอากระดาษมาหุ้มแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันแสงแดด ไม่ให้ไหม้ฝรั่ง
ฝรั่งมันขาว
เป็นลูก ฝรั่งมันจะได้
ลูกสีขาว
ลูกสีขาวน่ารับประทาน
มีสวมลงไปแบบนี้ แบบนี้
โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ